ก็นารา
อ๋อวะเกาะ อ่ะบารมีลูก
อ่ะไปนะคะห้าสี่สามสองพี่โจค่ะ
ว่าไงครับ
วันนี้เรื่องงามยามดีน้องยี่หวาเดบิวต์แล้ว
ครับ ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็เออ <coughs> เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ แล้วก็ไม่ไอประสบการณ์อันแก่กล้าของเรา
อ่า
ใช้กับงานนี้ไม่ได้ เพราะว่าไม่ไม่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการมีลูกเป็นศิลปิน วันนี้มีลูกเป็นศิลปินวัน day one เป็นวันแรกที่ลูกเป็นศิลปินนะฮะ แล้วก็ หลายคนทัก ทักท้วงมาว่า จะร้องไห้หรือเปล่า ก็คือคิดว่าลั่นวาจาไว้เลยว่าไม่ได้กินผมหรอก เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้อ่อนโยนนัก แต่วันนี้ลูกผมเปิดหนักมาก ไม่รอดจริงๆ ไม่รอด ก็คือพอ เขาร้องไห้ เขาร้องไห้ก่อน ผมก็เลยตามครับ
พี่โจ๊กเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าเต้นกับยี่หวามาตั้งแต่แรกเลย
ก็ที่ผมร้องไห้ ที่ร้องไห้คือผมไม่ได้ไปอยู่วงนั้น
อ๋อ
วิกก็มี
กระโปรงก็มี
<laughs> ก็ก็ก็ไอตอนที่เต้นกับลูกอ่ะ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ มันมันเป็นเรื่อง ความสนุกพ่อลูก ไอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่า มันจะส่งเสริมเขามาถึงตรงนี้ได้ เพราะว่าที่เราถ่ายคอนเทนต์อะไรต่างๆ แต่จริงๆมันเกี่ยวครับ มันเกี่ยวที่เขาได้ร้องเพลงบ่อยๆ หน้ากล้องที่เขาได้เต้น acting หน้ากล้องบ่อยๆ มันก็เป็นการฝึกไปในตัว ซึ่งตรงตรงนั้นเป็นกำไรของเราพ่อลูกที่เราเราไม่ได้ไม่ได้รู้ตัว
พอวันนี้เราเห็นแบบน้องยี่หวาโชว์บนเวทีเป็นยังไงบ้างจัดเต็มมาก
มันตัวสั่นไปหมดอะครับ คือคือคือเราไม่เคยดู เอ็ม วี มาก่อน แล้วก็ แต่แต่แต่ว่ามองมองทะลุลูกตัวเองไปเหมือนกันนะ คือแบบว่ามองมองว่าห้าคนเนี้ย เซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะเราไม่เคยเห็นเคมี เรารู้อยู่แล้วลูกเราเป็นยังไงอะแต่เราเพิ่งเห็นว่า อ๋อ โดมเขาคิดอะไร หรือว่าค่ายลิทเขาคิดอะไรที่เป็นห้าคนนี้เขาไม่ได้จับมาเรียงมั่วๆ พอเห็นเด็กเต้นด้วยกันปุ๊บเราบอกโอ้โห อันนี้มัน เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่านักดนตรีอย่างเราจะเข้าใจ พอเป็นเรื่องเต้นปุ๊บ ทำไมเด็กห้าคนนี้ถึงต้องได้อยู่ด้วยกัน วันนี้ทึ่งมากครับ ทึ่ง Sugar and Spice มาก
อืมน้องยี่
ที่ทีมเวิร์คเขาอะ
น้องยี่หวาเขามีแบบก่อนที่เขาแบบตัดสินใจจะบอกเราว่าเขาอยากเดินเส้นทางไอดอลอย่างเงี้ย เราให้คำปรึกษายังไงบ้าง
เขาปรึกษา ยังไง คือตอนแรกอะเราคิดแบบ เอ่อเหมือนเหมือนที่ทุกคนคิดก็คือว่าพอเดี๋ยวนี้ปุ๊บพอถ้าเด็กเต้นเก่งปุ๊บจะต้องนึกถึงเกาหลี
อืม
อันนี้เรื่องนี้จะจะตรงข้ามนะ จะตรงข้ามกลายเป็นกลายเป็นพ่อนี่แหละ ที่จะไปชักชวนลูกว่า ไปเมืองนอกไหมไปแบบไปสมัครแบบรุ่นพี่ไหม แต่พ่อโดนหักอก ว่าไม่ไป
อ่
ด้วยเหตุผลที่ว่า ลูกไม่ได้มีความฝันต้องการไปคว้าฝันที่ต่างประเทศ หรือว่าต้องไปต้องไปเป็นศิลปินเกาหลีหรืออะไรเงี้ยเขาเขาบอกว่าเขาอยากเป็นศิลปิน ที่ได้อยู่ในประเทศได้อยู่กับพ่อแม่ อันนี้ตอนนั้นก็ ก็ว้าอยู่
เศร้าเหรอ
<laughs> เพราะว่าก็ก็เราก็ทำทำตามตามกันน่ะ
เออ
คนเราก็พอมีลูกต้องไปเกาหลีเราก็เราก็ว้าทำไมไม่ไปล่ะอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังเราก็ว้าแป๊บเดียวสักพักสักพักก็ ให้เขาเรียนหนังสือไป
อ่า
แล้วก็ตัดเรื่องนี้ไม่ไม่เอามาเป็นเรื่องก่อกวนใจ
มากวนใจละเออ
ไม่สนใจเลย จนกระทั่ง อ่าโดมเขาติดต่อมา ว่าอยากให้ไปออดิชั่น Lit Entertainment ผมก็เลยถามโดมไปเลย ค่ายใครอะ <laughs> ก็บอกค่ายผม ค่ายผมมีใครล่ะ
เออ
เมื่อเราไม่รู้จักเราเราเราไม่ได้ดูทีวีอะเราไม่ได้ดูไอ้สื่ออะ เขาก็บอกว่ามีพิกซี่ เราก็ไปไปบอกลูกเรา แล้วก็คิดว่า ลูกเราน่าจะ ไม่ไม่ไม่น่าจะอยู่ ชอบ ไปอยู่เป็นศิลปินกับใคร ยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ย เราคิดเลยว่าลูกเราต้องไม่เอาแน่ๆเราจะเราจะปฏิเสธการออดิชั่นเขายังไงดี ปรากฏว่ายี่หวาเป็นแฟนคลับพิกซี่
เออ
เขาแบบว่าเขาต้องการอยู่ที่นี่
เขาเลือกแล้ว
แต่มันก็ มันก็ไม่ได้ง่ายนะ
อืม
ก็ออดิชั่น ออดิชั่นเสร็จ เราก็คือพ่อแก่ๆคนนึงอะคือไปถึงเขาก็ไม่ให้เข้านะ เนี่ยที่นี่ก็มาเนี่ยก็อยู่แถวนี้แหละ <laughs> เขาก็แบบว่าเวลาออดิชั่นก็รอเป็นผู้ปกครองอะอ้าวคุณพ่อเชิญรอข้างล่างนะคะเขาไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรพอออดิชั่นเสร็จก็รอเป็นหลายวัน กว่าเขาจะโทรมาว่า โดมก็โทรมาเราก็เอาแล้ว
เออ
เป็นยังไงล่ะ
เออ
โดมก็ ก็สนใจนะครับอ้าวงานนี้ <laughs> ก็นานนานฝึกฝึกกันไปจนกว่าจะเซ็น เซ็นเป็นฝึกหัดก่อนนะ แล้วแล้วก็อีกฉบับหนึ่งถึงจะเป็นเซ็นเป็นแบบว่าศิลปิน คือก็ไม่ได้ง่าย
เขาเคยบอกไหมคะว่าแบบ
พี่โดมมาพูดยังไงบ้างเราถึงใจอ่อนเพราะว่าเราก็ห่วงลูกมากเหมือนกันเลยพี่โจ
เออโดมพูดยังไงถึงใจอ่อน ไม่ฮะ ไม่ใจอ่อน แต่ว่าลูกจะไป ลูกจะไป เพราะว่าผมเนี่ย ชินกับการปฏิเสธ เพราะว่าแบบว่า มันไม่คิดว่าจะเป็นได้อะ สิบสี่นะตอนเนี้ย แต่ว่า อะไรที่ไม่น่าเชื่อมันก็เกิดขึ้นไปหมด วันนี้ก็ อึ้งในศักยภาพเขานะ ดวงตาของเขาอะโดมอะ ที่เขาที่เขามองว่าลูกผม มีจริงๆอะมีได้ข่าว ได้ข่าวว่าจะไปรวมกับรุ่นพี่ที่โตกว่า เราก็บอกได้เหรอ ในใจเราค้านนะก็แบบยี่หวาเด็กนะอะไรเงี้ย แต่วันนี้โดมทำให้ผมเห็นแล้วว่า เออเขาดวงตาของเขามันมองมองเห็นอะไรที่เป็น เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้บริหารค่ายเพลงอ่ะ ใช่ วันนี้ทึ่งมากครับ
เขาเคยบอกไหมคะว่าแบบเขามีพ่อแบบเป็นไอดอลในการที่ทำให้เขาอยากมาเป็นศิลปินอย่างเงี้ย
มีไหมนะ มีมีเขาก็ให้เขาก็อาจจะพูดด้วยการเป็นคนมีมารยาทนะ <laughs> เขาก็พูดว่าเออเออก็เป็นเพราะว่าเราเราก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมว่าไอการเป็นนักร้องของผมมันไม่สำคัญหรอก ไม่สำคัญเท่าเท่าการฝึกซ้อมหรอก ผมว่าการที่ผมฝึกซ้อมกับลูกมากกว่า ที่ทำให้ลูกมาตรงนี้
เราให้คำปรึกษาอะไรน้องยี่หวาบ้างคะพี่โซ
ให้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ฮะแล้วให้คำปรึกษาคือคือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทุก ๆ เรื่องในชีวิตของเขาส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่เนาะแต่ว่าผมเนี่ยที่จะให้คำปรึกษาก็จะเป็นเรื่องเอ่อที่อาบน้ำร้อนแบบร้อนมากมาก่อน ก็เลยจะแนะนำว่าไอ้การอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยนี่แหละที่ยาก เรื่องเต้นเรื่องอะไรฉันว่าแกฝึกได้ เรื่องร้องเพลงอะไรเงี้ยไม่ห่วง แต่ว่าการอยู่ร่วมกับผู้คนนี่แหละ ที่เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังจิตใจของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในวงหรือว่าคนที่ร่วมงานด้วยก็ตาม อันนี้จะต้องช่วยฝึกช่วยดูกันไปยาวๆครับ
พี่โจ๊กพอเป็นเอ่อลูกสาวของโจ๊กโซคูลแน่นอนว่าต้องโดนจับตามองละ
ครับ
อาจจะโดนแบบเพ่งเล็งพิเศษตรงนี้คุณพ่อเตรียมรับมือยังไง
มีคนถามมาเยอะว่าเออจะโดนจับตามองเป็นพิเศษ ผมว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะมันก็โดนวิจารณ์เยอะ ส่วนข้อดีก็มีคนหันมามองเยอะ ก็ในในเมื่อมีโอกาสมีสปอตไลท์ส่องมาทางเราแล้วเราก็เอ่อตั้งใจแสดงความสามารถให้เต็มที่ ส่วนเรื่องจะโดนพูดในแง่ลบหรืออะไรก็คงไม่ห่วงมาก เพราะว่าก็ฝึกฝนกันมา
อืม
นานแล้ว <laughs> ก็โดนโดนเรื่อยๆ นิดๆหน่อยๆก็เขาก็มีภูมิคุ้มกันอยู่
ยี่หว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่ไหมคุณพ่อแบบว่าเจอคอมเมนต์บางคนก็บอกเด็กเส้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ๋
อ อ ยังนะยัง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 ไม่เคยเห็นเขาแบบนอยกับคอมเมนต์ แต่อาจจะเจอหนักกว่านี้ก็ได้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
น้องน่าจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรภูมิคุ้มกันตัวเองเนาะ
มีครับ นั่นแหละเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าเราเอาลูกออกสื่อแหละคือคือแบบว่าเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคอมเมนต์มาตลอดบูลงบูลลี่อะไรมันก็มันก็เห็นมาแต่เล็กจนจนโตมาครับ
อ่า แสดงว่าตอนนี้เรามีวิธีการรับมือแหละสบายสบาย
ไม่มี ก็ก็เราอะไม่มี เราอะไม่มี แต่ลูกเรามี
อ๋อ
ลูกเรามีความเข้มแข็ง
เออ
แต่ถ้าวันหนึ่งเราโดนหนักๆก็ว่ากันหน้างาน
เอออ่ะแล้วแล้วที่ผ่านมาเราเห็นคอมเมนต์เราไม่มีไม่จี๊ดบ้างหรอทำไมเขามาว่าลูกเราอย่างนี้ลูกสาวเลยนะคุณพ่อ
เอ่อถ้ามันหนักๆก็ ก็ลบอะไรเงี้ย ก็แบบแต่ถ้ามีเหตุผล ก็ไม่ลบเช่น เอ๊ะยังเต้นไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องเก็บ อันนี้ต้องเก็บมามาเป็นการปรับปรุงตัวเองแต่ถ้าเกิดแบบด่าไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ไหว
เรียกว่าเราก็ใช้วิธีปล่อยผ่านแทน
บางที
ที่จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรแย่ๆแบบนี้
โอ้มันเป็นวิธีที่ควรทำครับที่ที่ควรทำเพราะเราก็ทำมาตั้งแต่รุ่นเราแล้วเพราะถ้าเกิดว่าซัดทุกคอมเมนต์เนี่ยก็ไม่รอดจนมาถึงทุกวันนี้แน่
แต่ว่าวันนี้ยี่หวาสำเร็จแล้วคุณพ่อสบายใจ
ๆครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆ สื่อทุกคนนะครับที่ให้ความ สนใจกับวง SNS นะครับแล้วก็มากันเยอะๆนะครับผมคนเป็นพ่อก็ต้องรู้สึกว่าถ้าไม่มีคน support ศิลปินไม่ว่ายุคสมัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาครับ
โอเคครับพี่โจขออนุญาตถามเรื่องนึงค่ะเหมือนประเด็นวันนี้มันจะมีประเด็นรถบัสอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นข่าวไหม
อืม เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เราเรารู้สึกแบบเป็นพ่อด้วยสะเทือนใจ
อันนี้หนักที่สุดครับ หนักที่สุดแต่ว่าผมเอ่อ ก็ อันนี้เป็นข่าวที่รุนแรงที่สุดในช่วงนี้เลยแล้วก็ อยากจะ ให้กำลังใจ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นะฮะสำหรับการสูญเสียนะครับแล้วก็ เราก็ทำให้ผม นึกถึงลูกตัวเองด้วยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงก็ขอให้ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ปล่อยวางจิตใจตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ อยากจะแนะนำให้ลอง ใช้วิธีการอ่าพวกอย่างที่ผมทำอยู่ก็แบบศึกษาธรรมกันนั่งสมาธิภาวนาอะไรพวกนี้ช่วยได้นะครับ
ด้วยความที่พี่โจ๊กมีลูกสาวสองคนเนี้ยขออนุญาตถามน้องแบบได้มีไปทัศนศึกษากับโรงเรียนหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีครับแต่ว่าโรงเรียนเขาไปแถว แถวข้างๆโรงเรียน <laughs> แถว จังหวัดแบบไปกรุงเทพก็ไปแบบเอ่อ ปทุมอะไรเงี้ย
แล้วพอแบบจะมีอีกครั้งหนึ่งเราแบบมั่นใจไหมที่จะให้ลูกได้ไปกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
จะให้ไป
ไม่มั่นใจครับ แล้วก็จริงๆแล้วผมว่าคนเราอ่ะเสี่ยงอุบัติเหตุทุกคนทุกวันที่เราก้าวพ้นประตูหน้าบ้านไปแต่อย่างเหตุการณ์วันนี้มันต่างมันต่างออกไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อความรัดกุมแล้วก็ความจำเป็นด้วยทีนี้ควรปรับ ควรปรับกันในสังคมว่ามันจำเป็นแค่ไหนให้ให้ความปลอดภัยมันมากขึ้นดีกว่า
โอเคค่ะ
โอเค พี่โจ๊กกล้องหนูนะ